ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Chinvigo เองเนาะวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาในที่มีชื่อว่า Doors Super Hard Mode อีกแล้วนั่นเองเนาะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกเนาะคุณผู้ชม ดูนะครับว่าเราจะสามารถรอดได้หรือไม่ โอ้ยทำไงเนี่ยจอบั๊กเนี่ย มาคุณผู้ชมเราไปเข้ากันเลยเนาะมาเข้ากันเลยจะไม่เสียเวลาเนาะไปคุณผู้ชมดูดูกันว่า อี พี ที่หกเนี่ยเราจะสามารถรอดได้หรือไม่เนาะไปดูกัน คุณผู้ชมเราเข้าไปเล่นกันเลยเนาะโอเคมา ก่อนอื่นเนาะเราห้ามไปกดกุญแจมันเด็ดขาดไม่งั้นเราจะตุยแน่นอน เก็บเก็บเก็บ โอเค don't care นี่คุณผู้ชมนี่ คุณก็มีอะไร เออมีจริงมีจริง เก็บกุญแจก่อนเลยเนาะกุญแจอันแรกเนาะโอเคมา โอ้โหพี่ เกินไปไหม เกินไปไหม โอ้โห โนน่าจะเกือบช็อตได้เลยมั้งอะ เออคงไม่มีหรอก เฮ้ย อันนี้ถือว่าเป็นของที่ดีอยู่นะคุณผู้ชม สามารถต่อสู้ได้ระดับหนึ่ง แต่แต่เราไม่จะไม่กดใช้นะคุณผู้ชม เราจะไม่กดใช้เด็ดขาด เฮ้ย เจอไฟแช็ก คุณผู้ชม เปิดไฟแช็กก่อน จะได้ไม่โดนกล้วย ลงลงก็คนนึงก็ถือว่าตายได้เลยเนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดมันมีเจออาอีกอะเออ มันจะซวยขนาดอะไร ประตูที่หกแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวกุญแจก่อน โอ้ มีพลิกล็อกด้วย ทำไมมัน ว้าวเนี่ยกุญแจนี่ก็ใช้เลยดีกว่า เฮ้ย เพียบเลย เราจะต้องเก็บตรงนี้ให้ได้เยอะๆโอ้ย คนที่บอกว่าเออใช่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้เนาะคุณผู้ชมไปประตูที่เก้ากันตึ๊ด เราต้องเลือกประตูเนาะก็คือประตูที่สิบนั่นเองเนาะโอเคมา โอ้โห จะเยอะไปไหนเฮ้ย ไอ้นี่เอ้ย ประตูที่สิบเอ็ดเนาะคุณผู้ชมก็เลยเราเราต้องเก็บตรงนี้ก่อน อุ้ย ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเรามีไฟแช็กอยู่แล้วก็มีของดีอยู่อันนึงอุ้ยเจอสองอันแล้ว โอ้ my god อุ้ยเจอสามอันถือว่าใช้ได้เลยสมมติเราพลาดครั้งนึงเราก็มีโอกาสที่จะแก้ตัวใหม่ได้รอบหนึ่งเนาะ ประตูไหนวะ สิบสาม ต้องต้องสิบสี่ดิ สิบสี่ดิ เมื่อกี้หมดสิบสามไปแล้วเนาะเราเราเราต้องไปดูที่สิบสี่ใช่ไหม เอ้า เอานึกว่าประตูสิบสี่อะจำได้ว่ามันเป็นประตูประตูที่เราเป็นประตูที่สิบสามนะ อะไรกันเนี่ยตายอีกแล้ว รู้สึกว่าการที่เราเล่นดอเนี่ย ยิ่งเล่นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ยิ่งตุยบ่อยขึ้นโดยเฉพาะตุยกับแบบอะไรที่มันแบบ มันเจ็บไปหมดเลยเนาะก็คือแบบต้องมาเจออะไรแบบนี้เนาะเออ อะไรเนี่ยสับสปีดชิม <laughs> มันทำร้ายจิตใจมากเลยเออคุณผู้ชมไม่เป็นไรผมแก้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะเออ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสำเร็จไหมแต่ก็ เอาให้มันมากกว่าประตูที่ยี่สิบแล้วกันเออเราเราไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะเนาะเออ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ไว้นะรู้สึกว่าจะสำเร็จไหมเออดูกัน มาคุณผู้ชมเรากดเราต้องกดกดปึ๊บ อุ้ยอะไรอ่ะ ไม่มี ไขประตูเอ้ยไขไขประตูที่หนึ่งเนาะ อันนี้มันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เออทำงานเข้าเผื่อไปหน่อยละกันเนาะเผื่อจะมีอะไร โอเคไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลย โอเคไม่เป็นไร เราหลบเผื่อไว้เฉยๆนะเพื่อเพื่อความสบายใจของเรา มาดูที่สามแล้วโอเคอันนี้มาจริงนี่มาจริงแน่นอน โอเค มีสกีใช่ไหมไม่มีสกีใช่ไหมโอเค อ่ะ อะไรกันอีกแล้วอ่ะโอ้ย อะไรกันอีกแล้ว ยังไม่ทันจะได้ใช้เลย เสียใจแล้วนะเนี่ยอุตส่าห์มาเล่นแบบ ก็บ่อยนะเออก็บ่อย แต่ทำไมได้ผลตอบรับอะไรแบบนี้ล่ะเออทำไม ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผู้ชมเราสามารถแก้ตัวใหม่ได้อีกรอบหนึ่งเอออีกรอบหนึ่งเลย รอบนี้ต้องไม่พลาดสิ รอบนี้ต้องไม่พลาด ก่อนอื่นนะคุณผู้ชมเราต้องไปเก็บเออเก็บเหรียญก่อนโอเคเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญเราพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดตอนนี้นะเพราะว่า เออเออเราจะโอเคเข้าไม่ได้เนาะโอเค โอเคเก็บนี่เก็บนี่ โอเคขัดประตูที่หนึ่ง ไม่รู้อ่ะหลบหลบเผื่อไปงั้นแหละ เฮ้ย เจอนี้เจอนี้ถือว่าโอเคโอเคโอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย โอเคไอ เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ผมมันมาแน่เลย โอเคไม่มานะคุณผู้ชมไม่เป็นไร ตกใจหมด เข้ามาหลบในตู้ทันโอเคโอเค โอ้โหอย่างมืด อย่างมืดมันจะไปยังไงเนี่ยเฮ้ย โอเคโอเคเห็นทางเริ่มเห็นทางแล้ว โอ้โห โอ้โหเหรียญเพียบเลย จะมาสามร้อยละ ฮะอะไรอะเสียงอะไรเมื่อกี้ เราไปพื้นเท่าไหร่อะจำไม่ได้อะ ไม่กล้าเสี่ยงเลยอะ ไม่ชอบเสี่ยงเสี่ยง หรือว่าเราจะกินอันนี้ดีพอกินแล้วก็ ยังไงอะ ผมว่าประตูที่ ที่เรามาน่าจะเป็นประตูที่ ประตูที่เจ็ดสิ เออ เอา โดนซ้ำอีกโดนซ้ำซ้อนซับซ้อนไปหมดเลย ไม่เป็นไรเรากินอันนี้ช่วยไปก็ได้ โอ้โหดิเยอะเหมือนกัน เยอะเหมือนกันนะมันก็ช่วยมันก็ช่วยกับที่เราที่ที่เราจะตายแบบจริงๆมันก็น้อยลง มาคุณผู้ชม เราถึงประตูเท่าไหร่กันเนี่ยครั้งนี้อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าเราจะไปถึงประตูที่ห้องซีกได้หรือเปล่านะหรือเปล่าหรือเปล่า ไฟเช็คหน่อย โอเคมันมาจริงๆด้วย โอ้โหห้องนี้หมดเนี่ยบอดี้มันจะมีเก้าอี้ตรงนี้ใช่ป่ะมันจะมีโต๊ะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแต่ไม่ไม่มี เฮ้ย โอเคไปตรงนี้เนาะคุณผู้ชมแล้วก็ไปตรงนี้เออไว้ตรงนี้โอเคเอาเฮ้ย ถูกปะนี่หว่า อะไรกันเนี่ย นี่ตู้สามารถหลบได้ใช่ไหมโอเคน่าจะหลบได้แหละ โอเคคุณผู้ชมน่าน่าจะหลบได้จริงๆแล้วเนาะเออโอ้โหยได้มาหกร้อยเก้าสิบห้าถามว่าทำไมมันก็เยอะแหละเออมันก็เยอะแหละเจออีกอันนึงโอเคโอเคใช้ไฟแช็กต่อเลยโอ้ยไม่เป็นไรสิบสี่สิสิบสามเมื่อกี้ต้องเป็นสิบสี่ดิโอ้โหเฮ้ยนี่นี่นี่ที่จำได้คุณผู้ชมอืออีกฮึดเดียวเป้าหมายของเราคือต้องไปห้องซีให้ได้นะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่รู้กันว่าจะได้หรือเปล่าโอ้โหก็จะไปห้องซิแต่แต่คงได้ไปห้องสกีตก่อนนะเออ <laughs> โอ้ยผมเก็บได้เป็นพันแล้วอะอ้าวอะไรกันเนี่ยเราก็แค่จะกดฟาร์มเหรียญเฉยๆทำไมอะแค่ฟาร์มเหรียญแล้วผิดอะไรอะโอ้ก็สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณมากครับ